Hello Hello，请问你是不是 Mahayant 泰国的负责人？
สวัสดีค่ะ Pilong นะคะ ดูแล Mahayant ของอาจารย์ไพโรจน์มาเกือบสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเป็นผ้ายันต์บุคคลเนี่ยแนะนำเป็นขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ ก็ได้อักขระครบถ้วนของยันบุคคล ส่วนถ้าเป็นครอบครัว หนึ่งถึงห้า คนก็จะเป็นขนาด เจ็ดแปดเก้า นะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะ จะแนะนำให้เป็นขนาด แปดสิบแปด ที่ลงวันเดือนปีเกิดของ partner ได้ แล้วก็เป็นเลข แปดสิบแปด เนี่ย จะเป็นเลข infinity ที่มีกินมีใช้ไม่มีหมดนะคะ ขนาดถัดไปค่ะ อยากแนะนำเป็นขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเป็นผ้ายันที่สามารถลงวันเดือนปีเกิดของครอบครัวได้ หรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆนะคะ ถ้ามาบูชาเนี่ยจะได้อักขระครบถ้วนเต็มร้อยทุกอย่างเลยค่ะ เป็นขนาดผ้ายันที่หลายๆคนเนี่ยถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเขาอยากจะบูชากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเชิญข้างในนะคะ อ๋อนี่ค่ะ เดี๋ยวพามาเจอ partner ของเราค่ะ XinBro นะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศอยากจับจอง Mahayant นะคะ สามารถจองที่ XinBro ได้เลยค่ะ
这是我们的这个泰国的 partner Pilong。如果你们在国外想要定制 Mahayant 有任何问题的话，我们会跟我们的这个泰国的这个团队 Pilong 一起合作哦。所以 Pilong，反正你都在这里了，你可以给我介绍这副 Mahayant 吗？
อันนี้ก็จะเป็นผ้ายันที่เป็น signature ของท่านอาจารย์นะคะ ผืนนี้ก็จะใส่วันเดือนปีเกิดได้หลายท่านเลย หรือว่าสำหรับนักธุรกิจที่มีธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ส่วนมากคนดังที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็จะมาบูชาของท่านอาจารย์ไป จะมีอักขระที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วน และอันนี้พิเศษคือมีย้ำสิบทิศวนรอบรอบๆหลายรอบชั้นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอักขระเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภแคล้วคลาดกันภัยประมาณนี้อะค่ะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ所以我跟你讲哦，新加坡、马来西亚、台湾、香港、澳门、中国的朋友，哪里有华人的地区，你们准备好了吗？如果想要定制你自己本身的 Mahayant 来帮助你们的话，可以在以下的留言区与我们私聊。